จานิต้า ผลักลงไปง่ายๆครับ จานิต้าโอ้โหดูทางบอลจานิต้าลูกนี้ ขึ้นแล้วก็ขอยาวไปด้านหลังเลยนะครับ ก็บอลแรก ยังไม่ค่อยดีครับ จานิต้าอัดบล็อกออกไปเลยครับ
จานิตาโอ้ลูกนี้
โอ้โหดู โอ้แล้วจานิต้า เสิร์ฟเอสลงไปเลยครับ
เริ่มเกมแล้วนะคะ โอ้โหตามแรกก็เอาเลยค่ะบาซ่า สุภการขึ้นตีมาเราเจอบล็อกค่ะลูกนี้ แรกสวยค่ะโคราชให้บาซ่า เราขึ้นเน้นๆค่ะ เอาค่ะโคราชให้บาซ่า จากด้านหลังนะคะ ให้บาซ่าค่ะลูกนี้